สวนสุนัขค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ ดีใหญ่เลย ดีได้ใหญ่เลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น sunshine บอก ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นใหญ่เลย ไม่ได้จูงนะคะ แต่ต้องใส่เชือก เพราะจะวิ่งไม่ทันเขา อย่าออกแดดดิ มันร้อน ไปในร่มนั่นไป เดี๋ยวเป็นหมาแดดเดียวนะ <laughs> ไป เข้าร่ม เข้าร่ม มันร้อน sunshine เข้าร่มแล้ว อยากออกมาบ่นให้เราอยู่นั่นแหละ บ่นตลอดเวลา ไป เข้าร่มมา ร้อน ไปลูกเข้าร่มปะ ต้องเอาพาเข้าร่ม ไม่งั้นเป็นลมแดดแน่ เป็นสโตรกแน่ มา มันร้อน ไปยืนอะไรตรงแดดๆล่ะ ไป ชอบเที่ยว นี่เป็นสวนสุนัขนะ เขาก็จัดไว้ร่มรื่นดีนะ สวยงามดี ขับมอไซค์มาประมาณ 800 เมตร เดินก็ถึงแต่จะเหนื่อยนิดนึง มานุช ตามเรามาเลยนุช เพิ่นว่า เอา ลุงไปทางนั้นไม่ได้ ลุงมันร้อน ลุงต้องเข้าแดด โอ้ย <laughs> ลุงต้องเข้าร่ม ลุงไปทางโน้นมันจะร้อน อายุเท่าลุงแล้ว อายุเยอะ ลุงต้องเข้าร่ม ไม่งั้นมันร้อน ไหนลุงไปไหน ลุงจะไปไหน ไหน ตื่นเต้นใหญ่เลย พาออกมา พาไปกินน้ำก่อนไหม ลิ้นห้อยแล้ว กินน้ำก่อนไหม ลิ้นห้อยแล้ว ฮะ กินน้ำก่อนไหม ลิ้นห้อยแล้ว หืม เฮ้ย อะไรเหมือนเป็นหนาม ไม่ตากแดดลูก ไปทางโน้น ไม่ตากแดด ไปทางโน้น ทักทายสอง user นะคะ สวัสดีค่ะ สอง user ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ทักทายค่ะ 27606 เนาะ ทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายค่ะ OX น้อง sunshine นะคะ น้อง sunshine ไปลูกไป ไปเข้าแดด โอ้ย เข้าร่ม มันแดด มาทางนี้ สโกโล สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ มาเข้าร่ม มาทางนี้ ทางโน้นพี่เขานั่งอยู่มาทางนี้ ไม่ยอมมา มาทางนี้ ชอบเข้าหาคน มา จะเข้าไปทำไม ชอบหาคน <laughs> ชอบหาคนนะ แน่ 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 พอแล้ว พอแล้ว มาเร็ว ไป ชอบขี้เล่น นะ ขี้เล่นอยากทักเข้าไปทั่ว ไป ลิ้นห้อยแล้วไปกินน้ำดีกว่าปะ กินน้ำก่อนปะ อากาศมันร้อน แดดร้อน แต่ว่าอันนี้เป็นสวนสุนัขนะคะ ร่มรื่นพอสมควร นี่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะเลย สวนของหมู่บ้าน เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ประดับเนาะ เป็นเหมือนปาล์มนะคะ ปาล์มประดับ กินน้ำก่อนไหม ฮะ เอา ไป เพลินเลย ดีใจมาก ตื่นเต้น ดีใจหลายได้ออกข้างนอก ตื่นเต้นคัก ฮะ ไป ไปกินน้ำดีกว่าลูกปะ ถ้าไม่ยอมนี่ดึงจนนั่นเสียกนั่นพุนละ กินน้ำดีกว่าปะ ฮะ เจออะไรบ้าง sunshine นะคะ น้องชื่อ sunshine นะครับ sunshine อายุ 13 ขวบ พามาเดินเล่นสวนน้องสุนัขของหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ขับมอจักรยานมา จากบ้านมาก็ประมาณ 800 เมตร เฮ้ย เจออะไรหรือเปล่า เขาจัดสวนไว้ร่มรื่นดีนะ อากาศดีค่ะวันนี้ ลมเย็น ร่มเย็น สบายสบาย ไม่ออกลูก ฮะ ไปกินน้ำดีกว่าปะ ไลล่าเอาน้ำให้กินมา กินน้ำดีกว่า เดี๋ยวปะ เดี๋ยวเป็นลมแดด แต่พยายามจะให้เดินแต่ในร่มนะ เพราะว่าแดดมันร้อนมาก ขอบคุณนะคะ 15 user ที่รับชมอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมน้องนะคะ น้อง sunshine ค่ะ น้อง sunshine อายุ 13 ขวบนะคะ creator ตัวน้อยนะคะ creator ตัวน้อย มาลูกมา มากินน้ำก่อน ท่าทางหนูจะไม่ไหวแล้วมา <laughs> ไม่อยากมา กินน้ำ ไลล่าจะเอาน้ำให้กิน มาทางนี้ก่อน มาพักก่อน พักก่อน พักก่อน <laughs> ไม่ออกแดดลูก ไม่ออกแดด เดี๋ยวเป็นลม ไม่ออกแดด อยู่ในร่ม คนนี่น่าจะเป็นลม <laughs> ทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ทักทายเข้ามา ขอบคุณค่ะ ไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ต้องบังคับ ต้องดุนะ พอดุก็งอนนะ มีงอน มีงอน พอดุแล้วเรียกก็จะไม่หัน มีงอนมา เอาน้ำให้กินลูก นี่ถุงน้ำอยู่นี่ ถุงน้ำอยู่นี่ กินน้ำก่อน ค่อยเที่ยวต่อ เดี๋ยวเป็นลมแดด หยุด stop stop เดี๋ยวนี้ เอาไม่ได้เอาถ้วยน้ำมา ว้ายไม่ได้เอาถ้วยน้ำมาลูก ใส่อะไรให้กินเนาะทีนี้ ใส่ใบไม้ได้ไหม เอาใบไม้นะลูกนะ เดี๋ยวไลล่าไม่ได้เอาถ้วยมาเป็นความผิดพลาดของไลล่าเอง ปกติจะเอาถ้วยเล็กๆมาด้วย ถ้วยของเขา มา เอาใบไม้เนาะ ใส่ใบไม้ก็ได้ มีนี่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็น แหมที่เมื่อกี้เรียกแล้วมันจะไม่มา ใส่ใบไม้ให้เนาะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวมันจะไหลหนีให้จาก เดี๋ยวมันจะไหลหนีก่อน อ่ะ อะไร ได้กินไหมนะอ่ะ sunshine อ่ะนะ ไหลหนีหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาใบไม้ใหม่ ใบไม้นี้มันไม่เก็บน้ำ น่าสงสาร มาลูกมาไลล่าพาไปหาใบไม้ใส่น้ำกิน หาใบไม้ใส่น้ำกินก่อน เอาใบใหญ่ๆหน่อย มาทางนี้ ใบใหญ่ๆหน่อย ไม่งั้นหนูไม่ได้กินน้ำ นี่เจอแล้วเจอ โอ้มีแต่ดิน มีแต่ดิน ว้าว มีพี่เลี้ยงแม่พร้อม <laughs> มีพี่เลี้ยงเมื่อพร้อมนะ sunshine เธอ นะ นี่ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะ โอ้ยไลล่าลืมได้ไง ปกติจะใส่กระเป๋าไว้นะคะ เอ๊ะ หรือว่ายังไม่เอาออก ไม่ใช่เอา เอ้ย เอาออกแล้ว ไม่ลูกปะ ไปหาที่กินน้ำดีกว่า เดี๋ยวไลล่าหาที่ นี่ อันนี้น่าจะได้ นี่ อันนี้น่าจะได้ มากินน้ำก่อน น้ำก่อน นี่ อ่ะ มีฝุ่นนะ พอได้อยู่มั้ง พอได้อยู่มั้ง ล้างฝุ่นออกก่อน อ่ะ เมื่อกี้เรียกแล้วไม่หัน ทีนี้ก็กินใหญ่เลยนะ อ่ะ พอยัง พอยัง อันนี้ อ่ะ ไม่ต้องไปเลียโน่น ไปเลียอะไรตรงโน้น นี่กินตรงใหม่ๆเนี่ย ตรงใหม่ๆนี่ พอยัง ไป พอแล้ว ไปทางไหน โอ้ย ลมเย็นสบายเลยค่ะทุกคน ลมเย็นมาก เดี๋ยวขวดน้ำไปเก็บก่อน ขวดน้ำไปเก็บในกระเป๋าก่อน ไป ไม่ต้องออกจากร่มนะ แดดมันแรงนะทุกคนแดดแรงมากเลย แต่ต้นไม้ร่มรื่นดีทักทายทุก user เลยนะคะ ทักทายทุก user เลยค่ะ นะ เดินอยู่ในร่มนี่แหละ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ น้อง sunshine อายุ13 ขวบค่ะ creator ตัวน้อย ไปทางไหน ทางไหนดีโอ้เบรกไม่บอกกันเลย หัวทิ่มเลยคนพามา ฮะ ไหน เจออะไรเปล่า ได้เวลาปล่อยของยัง ไปในร่มไปในร่มอย่าออกแดดร้อน ออกแดดร้อน อยู่ในร่ม ไปทางไหน ฮะ เอาให้เดินให้เหนื่อยเลย ออกแดดเหรอ ไม่งั้นบ่นยืนบ่นให้เรายืนจ้องหน้านะคะทุกคนเขาจะยืนจ้องหน้าแล้วก็จะบ่นแฮ่แฮ่อยู่นั่นแหละบ่นว่าเมื่อไหร่จะพาออกมา ถ้าไม่เหนื่อยค่ะแต่ถ้าเหนื่อยเขาจะนอนแอ้งแมงเลย เขาจะไม่สนใจเลย ต้องพาเที่ยวให้เหนื่อย วันนี้ก็ใส่เป้มานะคะใส่เป้อุ้มหมานะคะอุ้มน้องหมา แล้วก็ขับรถคันนี้มานะคะ นี่จักรยานไฟฟ้า พอยัง เหนื่อยยัง อุ้ยรถมารถมารถมา กลัวรถเหมือนกันนะทุกคน เวลาบอกรถมารถมาก็จะ หลบทันที ไป ไปเร็วรถมารถมารถมา รถมา เดี๋ยวรถเหยียบขี้แตกแปด ขี้แตกแปดเลยนะออกแดดแล้ว อย่าออกแดดมากคนพามาจะเป็นลม <laughs> คนพามาก็สูงวัยหมาก็สูงวัย ไปไป สูงวัยทั้งคู่ น้องหมานี่ถ้า13 ปีเนาะ13 ปีกว่านี่ก็ถือว่า เรียกลุงได้แล้ว ลุงsunshine <laughs> เมื่อเช้าบอกว่า sunshine ปวดเยี่ยวเหรออยากออกข้างนอก เขาทำหน้างงสงสัย อะไรเหรออะไรเงี้ย <laughs> เยี่ยวคืออะไรเหรอ <laughs> sunshine งงนะคะ ตรงนี้มันแดดลูกตากแดดนานแล้ว เดี๋ยวเป็นลม เดี๋ยวเป็นหมาแดดเดียวนะ มา เป็นหมาแดดเดียวขึ้นอย่างได้ลูกละ ไปทางโน้นบ้างปะเนี่ย แต่ดีนะมีลมนะ ลมเย็นสบายเลย ลมเย็นสบาย มาทางนี้ไม่ออก อยากวิ่งไปที่ต่อที่อื่น เริ่มเบื่อตรงนี้แหละ เริ่มเบื่อตรงนี้แล้วอยากแบบ speed หน่อย speed หน่อย speed หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย เร็วโชว์หน่อย ขาก็สั้นๆ อ่ะไม่ออกลูก ไม่ออกอยู่ข้างในนี่แหละ แล้วก็กลับบ้าน ถ้าไม่อยู่ก็กลับบ้านมีสองอย่าง นะ วันนี้ไม่เดินข้างนอกมันร้อน เดี๋ยวเป็นลม อายุยิ่งเยอะอยู่ ยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่น้องเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะหัวใจ น่าจะเป็นหัวใจรั่ว เดินหน่อยเขาก็จะเหนื่อย แต่ก็ยังใจสู้ ซ่าซ่าไม่หยุด อยากไปไม่หยุด ร้องออกทุกตลอดเวลา มาทางนี้ มา มันร้อนไลล่าร้อน คนจูงร้อน ให้รู้ความหน่อย ร้อน ถ่ายทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุก user ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมน้องค่ะ น้อง sunshine วัยกลางคนนะคะ รุ่นคุณลุง 13 ปีอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์ step หน่อย โชว์ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าลุงจะเหนื่อยละ ลุงเหนื่อยแล้วเหรอลุง ลุงเหนื่อยแล้ว บอกลุงเหนื่อยแล้ว ลุงเหนื่อยแล้วเหรอลุง นะ วันนี้ลุงมัดแกะด้วยนะทุกคน ลุงมัดแกะสองข้าง ไหน ให้ผู้ชมดูหน้าหน่อย <laughs> เริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มเหนื่อย พักก่อนลูกเหนื่อยก็พักก่อน อย่าฝืนตัวเอง เหนื่อยก็พัก อย่าตื่นเต้น ทักทายค่ะ สวัสดีนะคะ คุณอีกหนึ่ง user นะคะ27อ๋อ อันเดิมนะ ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ มาทางนี้ มันร้อน พักก่อนลูก พักก่อน อากาศมันร้อนพักก่อน เดี๋ยวเป็นลมแดด นั่งพักก่อน นอนพักก่อน พักก่อน เห็นไหมน่ะลิ้นห้อยแล้ว กระป๋องน้ำไลล่าก็ไม่ได้เอามา ที่ใส่น้ำกินก็ไม่ได้เอามา พักก่อนลูก พักก่อน กินน้ำอีกเหรอ เอาน้ำอีกเหรอ เดี๋ยวไลล่าดูก่อนว่าข้างในมีอะไรพอใส่น้ำได้บ้าง อันนี้กระเป๋าพาน้องมาเที่ยว ไม่มีถุงด้วย นี่ มีแต่น้ำ กินน้ำอีกไหม หาน้ำกินไหม หาที่ใส่น้ำกินไหม หรือไม่ก็กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่าไหม ฮะ กลับเปล่า มากินน้ำก่อน มาไลล่าจะเทใส่ใบตองให้นี่ มา มานี่มา เทใส่ใบตองนี่ ใส่จะหิวน้ำ นี่กินให้ทันนะ อ่ะ กินให้ทันนะ กินทันไหม หิวน้ำจริงด้วย ใส่ต้องได้พากลับแล้วแหละ กินไม่ทันเหรอ ฮะ อันนี้ดูจากขวดเลยก็ได้อ่ะ กินจากขวดเลยไหม ฮะ กินจากขวดเลยไหม อ่ะ เอาจากขวดได้เนี่ยอันนี้นี่นี่นี่เอาไลล่าเทให้นี่ นี่เร็วกินจากขวดแล้ว เร็ว อ่ะกินนี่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  sunshine เออนั่นแหละกิน กินเออหิวน้ำจริงด้วย เออ น่าสงสารคน ไลล่าก็ลืมเอาที่ใส่น้ำมา อ่ะลูกอ่ะอีกครั้ง อีกครั้ง นี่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 อ่ะ นี่ไลล่าใส่ให้แล้ว กิน กินแล้วนี่นี่ คนเก่งกินน้ำกัน กินจริงๆ อ่ะคนเก่งอ่ะคนเก่งเอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะคนเก่งอ่ะ เดี๋ยวพากลับแล้วลิ้นห้อยแล้ว เดี๋ยวช็อก หิวน้ำจริงๆฮะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะได้อีกมีอีก กิน ไม่กินแล้วโอเค กลับบ้านนะ กลับบ้านเนาะ มือ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใส่มือใช่ไหมคะเอาลองแต่รู้สึกจะอิ่มแล้วล่ะโอ้ใส่มือ โอเคอันนี้นี่นี่ใส่มือเลยล่ะอย่างนี้โอ้ โอเคใส่มืออย่างนี้เนาะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก <laughs> สงสัยจะอิ่มแล้วเอาไหมเอารอบหลังรอบหลังไป เออเราก็ลืมนึกถึงมือเราไปเลย จะกลับแล้วใช่ไหม จะกลับบ้านใช่ไหม พากลับดีกว่าเพราะมันร้อนเดี๋ยวเป็นลม ตอนเย็นค่อยออกมาใหม่นะลูกเนาะ เดี๋ยวไลล่าพากลับบ้าน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกลับค่อยออกมาใหม่ หนูไม่ไหวแล้วหนูต้องไปนอนพักแล้วข้าวก็ไม่ได้กินเมื่อเช้า ทำ ทอดตับให้อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณ สิรินทิพย์นะสิรินทิพย์ เราก็ลืมนึกไป เดี๋ยวพากลับบ้านแล้วเดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อน เดี๋ยวไลล่าใส่หมวกกันน็อกก่อนลูก กันนะ ใส่หมวกกันน็อกก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็นนะคะ ใส่หมวกกันน็อกก่อน โอเค อ่ะ กลับกันดีกว่า เดี๋ยวจะพาไป กลับบ้านแล้ว โกโฮมแล้ว พากลับบ้านแล้ว สงสัยอยากกลับบ้านแล้ว ออกทางนี้ลูกเนี่ยประตูอยู่ทางนี้นี่ มาออกตรงนี้เนี่ยแคววองๆเนี่ย เนี่ย ประตูก็ทางโน้นแต่ตรงนี้พังออกทางนี้ มาทางนี้ลูกออก ที่จริงไม่อยากกลับบ้านหรอกแต่อยากออก มาทางนี้ ออกทางนี้ มาทางนี้รถเราอยู่นี่รถเราจอดอยู่นี่รถเบนซ์เราจอดอยู่นี่ <laughs> นี่รถเบนซ์เราจอดอยู่นี่ อ้าวมีเบรก เอ้ย มา มาอุ้ยขี้นก มาแล้วนี่รถเราจอดอยู่นี่ ใช่ว่าย จามแล้วคน พี่เลี้ยงจามแล้ว อันนี้ มันร้อน อันนี้ เอาเดี๋ยวรอ ก่อน รอก่อนลูกรอก่อน รอใส่เสื้อก่อน ทางนี้มาใส่เสื้อ มียังไม่อยากกลับนะทุกคน แต่ต้องพากลับเพราะมันร้อน แดดมันร้อนเดี๋ยวเขาช็อก อึ๊บ ใส่เสื้อก่อน sunshine ใส่เสื้อก่อน อันนี้เป็น เป้ ใส่ยากเหมือนกัน มา ใส่ผ้าก่อนอึ๊บนี่นี่นี่มองพี่เขาเนี่ยพี่เขาอยู่โน่น นี่มองผู้ชมนี่ ใส่ไง อึ๊บ เอาขาเข้าไปขาซ้าย ขาซ้าย <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ มาเดี๋ยวไม่ให้ความร่วมมือเลย ไม่อยากใส่ เอาลูกอะใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะไลล่าพากลับบ้านไม่ได้ เดี๋ยวโยนทิ้งไว้นี่นะ ใส่ชุดก่อน ใส่ผ้าก่อนลูก อันนี้ก็เพิ่งเริ่มให้ใส่ได้ครั้งสองครั้ง เขายังไม่ชิน อึ๊บ ยังไม่ชินกับเป้อุ้ม หางอยู่ไหน ขอหางหน่อย หางอยู่ไหน ขอหางหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มให้พี่ๆหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มให้พี่ๆหน่อยลูก ยิ้มให้พี่ๆหน่อย ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อย เดี๋ยว อึ๊บ ได้แล้ว เอาแขน แขน แขน แขนขวา แขนซ้าย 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 แขนซ้ายหน่อยลูก แขนซ้าย แขนซ้าย ดูซิป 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 แต่ยากนิดหน่อย เพราะว่าไม่มีใครช่วย ดูซิป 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 อึ๊บ พร้อมการเดินทางแล้ว sunshine พร้อมเดินทางแล้ว พร้อมยัง พร้อมยัง กายพร้อมแต่ใจไม่พร้อม ใจไม่อยากกลับบ้าน พร้อมยัง พร้อมยัง อึ๊บ นี่ นี่ พร้อมแล้ว สำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยขอพาน้องกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 อึ๊บ เดี๋ยวไลล่าปิดไลฟ์ก่อนลูกค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ